วนนะ วันนี้ไทบ้าน บันเทิงโชว์และพิสุทธาจีรวมกันเป็นหนึ่งนะโดนปิดกั้นช่องสีฟ้า โปรไฟล์หลักก็ช่างมัน ยืนยันตัวตนแล้วนางก็ไม่ให้ผ่านนางล็อกไปเลยจ้ะเบอร์โทรของเราก็ไม่ได้นางล็อกไปเลยค่ะ หาเรื่องล็อกจนได้เนาะทั้งที่เราเป็นคนโพสต์เราเป็นคนแชร์ของเราเองนะ มันบ่ให้แชร์ดีนะมันไม่ให้โพสต์ คือไม่ให้แชร์ไปที่กลุ่มเธอ แชร์ขึ้นหน้าฟีดของตัวเองอะยังไม่รู้เลยรู้แต่ว่าแชร์ออกไปที่กลุ่มไม่ได้ ทั้งที่มันให้เป็นคำสั่งว่าให้เราแชร์ไปที่กลุ่ม3กลุ่มไง พอเราแชร์ไปที่กลุ่มมันกลายเป็นว่าเรากลายเป็นสแปมซะเองเนาะมันขึ้นว่าระบบตรวจจับว่ามีคนกำลังที่จะอันนี้ของเฟซของคุณพยายามทำในสิ่งที่คุณไม่ทำว่าซั่นเอ้าบ้าไปละก็เลยเข้าเฟซพิสุทธาจีภาษาอังกฤษไม่ได้นะเขาได้แต่พิสุทธาจีภาษาไทยแล้วก็ช่องไทบ้าน บันเทิงโชว์ทางช่องสีแดงและช่องสีฟ้าจ้ะช่องสีฟ้าก็ร่วมพูดคุยอย่างนี้ไปเป็นกำลังใจให้กันอย่าเพิ่งเบื่อนะคุณพิสุทธาจีหรือว่าไทบ้าน บันเทิงโชว์ก็ให้กำลังใจตัวเองด้วยการไลฟ์สดยืนยันตัวตนกับ AI เพราะบางครั้ง AI ก็ช่วยอะไรฉันไม่ได้เลยนะเธอเนาะโบจะสั่งล็อกกันล็อกไปเลยนะกว่าจะได้ดิบได้ดีเธอนะเพราะฉะนั้นแล้วคนที่หายหน้าหายตาไปจากจอ Facebook ส่วนใหญ่ก็อาจจะเจอเคสแบบนี้แล้วก็ไม่กล้าบอกเพื่อนมันแก้ไขไม่ได้ไปนั่งร้องห่มร้องไห้เพราะฉะนั้นแล้วรีบดึงสติกลับเพจที่เปิดไว้รีบไปบูมมันนะให้มันดังขึ้นมาเพจจะเพจเขาจะว่าเพจบ่พิสุทธาแฟนเพจไปบูมเพจให้มันดังขึ้นมาแล้วก็มาหนุนเราก็ไม่รู้มันจะเปิดอันเดิมให้หรือเปล่าแต่เราก็มีความหวังเล็กๆเข้าไปก็เข้าไม่ได้เกิดข้อผิดพลาดอยู่นั่นแหละทั้งที่โทรศัพท์ก็ของเราเบอร์โทรก็ของเราอีเมลก็ของเรานะยืนยันตัวเราแล้วมันก็บ่ให้ผ่านฉลาดเกินมันไม่ชอบนะใครที่ทำ Facebook อยู่อย่าฉลาดเกินนะโพสต์ก็โพสต์พอสำนึงเยี่ยมบ้านเพื่อนก็เยี่ยมพอสังเขปแชร์ก็แชร์พอสังเขปอย่ามาแชร์เยอะมันเป็นกลลวงมันบอกให้เราแชร์60กลุ่มนะครั้งละ20เราก็แชร์ตามนั้นมันบอกว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ซ้ำๆอ้าวก็คุณเป็นคนเขียนให้เราแชร์ไปเองเนาะฉันก็สงสัยอยู่ปกติฉันเคยแค่แชร์แต่แค่3นะแล้วก็ความทรงจำดูได้เฉยๆอย่าไปแชร์กลับมานะเธอนะแชร์ความทรงจำกลับมาก็โดนอีกฉลาดเกินค่ะทั้งที่เราก็อยากให้มันกลับมาเหมือนเดิมเพราะเราโพสต์ไปไม่มีใครมากดถูกใจไม่มีคนมาคอมเมนต์ไงเราก็เลยตั้งใจแชร์ไปที่กลุ่มปรากฏว่าฉลาดเกินช่องสีฟ้าไม่ให้ เนาะมีหน้าที่ลงคลิปแล้วก็ทำเออเอออ่องอ่องไป แต่ละวันก็ทำไป ฝนจะตกน้ำจะท่วมจังหวัดไหนก็ช่างมัน มันให้ครีเอเตอร์อ่องอ่องเออเออเนาะจะมาโพสต์คำพูดน้ำท่วมนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้มีแต่สดชื่นแจ่มใสสวัสดีสดชื่นแจ่มใสสวัสดีนั่นแหละ สร้างแรงบันดาลใจน้ำท่วมจะตายห่าท่วมหัวท่วมหลังคาบ้านกันแล้วยังมาสดชื่นแจ่มใสอยู่ เออเนาะ เราอยู่ภาคอีสานตอนล่าง ฝนไม่ตก น้ำไม่ท่วม น้ำยุบต้นข้าวจะแห้งตายจะไปโพสต์ขึ้นมา โอ๊ยต้นข้าวจะแห้งตายแง่ๆเนี่ยไม่ได้สร้างแรงบันดาลใจไม่ได้สร้างความสุข มันโดนนะเธอเนี่ยพี่สุธาจีโพสต์ของตัวเอง ถ่ายดอกไม้ของตัวเอง แล้วก็แชร์ไปที่กลุ่ม3กลุ่มที่มันบอกอะ่ะ เออ มันปิดกั้นของพี่สุธาจีวันนี้คือล็อกไปเลยนะคะ มันไม่ให้ทำฉลาดเกิน นางไม่ให้ทำบอกก่อนเด้อใครที่เป็นครีเอเตอร์นะ การที่จะเป็นครีเอเตอร์ได้ หาเพื่อนให้ครบ 5,000 คนก็ว่ายากแล้วนะคุณ จะตัดสินใจเปิดโหมดมืออาชีพก็คิดแล้วคิดอีก เนาะโพสต์บ่อย เพื่อนที่เป็นเพื่อนสมัยเรียนตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ก็ปวดหัวไม่อยากเห็น อุปสรรคเยอะ จากนั้นหาชั่วโมงให้ครบ 60,000 ได้แล้วก็ยังจะต้องรักษา 60,000 ไว้ให้ดีนะเธอ ได้เครื่องมือแล้ว ไม่โพสต์คลิปหรือโพสต์คลิปแต่โพสต์เยอะเกิน ก็โดนล็อก เนี่ยพี่ชายจีเจอแล้ว แต่โชคดีที่เปิดช่อง YouTube ช่องสีแดงไว้ แล้วก็ เปิดไทบ้าน บันเทิงโชว์ไว้อีกช่องหนึ่ง แล้วก็เปิด Facebook โหมดไม่ใช่มืออาชีพไปอีกช่องหนึ่ง เราจะได้ไม่เบื่อไม่เหงาคุณ ไม่งั้นเหงาคิด เองเออเองไปเลยนะ ส่วนคุณลุงคุณป้าคุณย่าคุณยาย ใครที่มีพ่อแม่เล่น Facebook นะ ช่องสีฟ้า โดนปิดกั้น แกคิดไม่ออกบอกไม่ถูก บอกเขาเลยนะว่าเวลาโพสต์อย่าโพสต์ติดกันเกิน 2 ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน อยากให้เพื่อนเยี่ยมกลับ ไม่ต้องเยี่ยมเยอะเกิน เพราะตอนนี้ AI ตรวจจับตรงนี้มันทำงานเก่งมากเลยนะ เยี่ยม 3-4 คนกลับมาโปรไฟล์หลักเหมือนเดิมจ้ะ แล้วก็ไปตอบคอมเมนต์ก็ตอบ 3-4 คอมเมนต์พอ อย่าเยอะ เพราะว่าคนเมื่อครบ 5,000 คนแล้ว ความสำเร็จมันกำลังจะมา มันเตะตัดขาเลย เตะตัดขา พี่ซาจีได้โบนัสประสิทธิภาพแล้วคุณ เดือนที่ 7 จะถึง100 เหรียญมันก็ล็อกไว้นั่นแหละ โพสต์ภาพนิ่งโดยใช้เครื่องมือโดยใช้กล้องผ่านของ Facebook แล้วนะ มันล็อกไว้ค่ะ มันล็อกไว้ ไม่ให้เหรียญวิ่ง เซนหนึ่งก็ไม่ให้วิ่ง ขยันเกินแล้วตื่นตี 3ตี 4มาแล้วก็สวัสดีวันนั้นวันนี้แรมเท่านั้นค่ำเท่านี้ค่ำในช่องคุณคิดอะไรอยู่ เสร็จแล้วก็ไปโพสต์ในสตอรี่ ทำตามสเต็ปมันทุกอย่างเลยนะ ขยันเกิน รู้เทคนิคแล้ว มันรู้ว่าเรารู้จุดอ่อนนะ ใครที่เปิดเพจ จะเพิ่มเพื่อนให้ครบ 5,000 คนก็ไม่ได้ยากเลยคุณ นะ คุณเห็นไหม โปรไฟล์ใครที่วิ่งมา แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิป ที่มันขึ้นคำว่าติดตาม อย่าไปกดติดตามนะ ไป กดตรงรูปโปรไฟล์แล้วก็ไปคอมเมนต์เขา3คลิป3โพสต์หรือ4โพสต์ก็ได้ ดูคลิปให้จบ นะ คนเราจะใจอ่อนคนไทยเดี๋ยวก็จะมากดติดตามเราเองโดยอัตโนมัติพี่ทาจีทำแป๊บเดียวนะ ครบ 5,000 คน แล้วทีนี้จาก 5,000 คน 500 คนแป๊บเดียวเลยนะจะบอกให้ AI มันสงสัยเธอ มันสงสัย มันสงสัย มันปิดกั้นเลย มันปิดกั้นพิสุทาจีเลย ทั้งที่มันมีโหมดอันนี้อีกนะว่าโหมดมีปฏิสัมพันธ์น่ะ1คลิป คนที่ไม่ใช่เป็นเพื่อนมากด ถูกใจหรือว่ามันมีปฏิสัมพันธ์แล้วให้เราคลิกไปเดี๋ยว AI มันจะตามให้คนนั้นมากดติดตามเรา แต่เผอิญทุกอัน กดไปแล้วคนตามเรา มันก็เลยปิดกั้นเลย มันผิดปกติไง เห็นไหม ถี่เกิน เยอะเกิน AI ก็ไม่ชอบ แต่เวลาไม่ให้เหรียญ ไม่ให้เงิน creator AI ชอบ พูดมาก พูดอะไรก็ไม่ได้ มันบล็อกค่ะ เนาะ อันนี้ก็แปลกนะ ระบบนี้แปลก creator เผาพริกเผาเกลือแช่งมันอยู่ บางคนไปถ่ายทะเลอย่างอันถ่ายภูเก็ตป่าตองอะ ภูเก็ตก็ไม่ได้กว้างในคุณเกาะภูเก็ต เนาะ หาดนั้นหาดนี้ก็เหมือนกัน มันก็วิวเดิมๆซ้ำๆ มันก็แจ้งมาว่า คุณเอาภาพ ของคนอื่นมาใส่ โดยคุณเอาเสียงคุณใส่ต้นฉบับน้อยแต่มันมีวิธีแก้นะคุณนะ เวลาเราไลฟ์สดพยายาม หันกล้องเข้ามาเห็นหน้าเรา อย่าเห็นแต่เสียงและวิว คือหันกล้องหน้ากล้องหลังใช้ให้ครบ บางคนถ่ายแต่วิวแต่ไม่เห็นหน้าเจ้าของช่องเนี่ยAI มันจะบอกว่าไม่ใช่ มันคิดว่าเราไปเอาเสียงคนอื่นมาใส่ ถ่ายน้ำท่วมเหมือนกัน น้ำท่วมชาวเหนือ คนถ่ายคลิป พอเอาไปลงคลิปรีวคนดูเป็นล้าน ดีใจล้านแตก จะได้เงินหมื่น ปรากฏว่าตื่นเช้ามามันแจ้งบอกว่า คลิป ของตัวเองที่โพสต์ ไม่ใช่ของตัวเองค่ะ แต่เอาของคนอื่นมา มีความเป็นต้นฉบับน้อย เพราะในคลิปไม่มีหน้าเจ้าของช่องเลย เสียงเจ้าของช่องก็ไม่มี มีแต่เสียงน้ำไหลแล้วก็เสียงคนร้อง เพราะฉะนั้นวิธีทำคลิปรีวพยายามใช้เครื่องมือของ ช่องสีฟ้ามันให้มา เวลาเราเข้าไปที่ช่องคิดอะไรอยู่ เลื่อนขึ้น คลิกไปที่รูปกล้องค่ะ คลิกไปที่รูปกล้อง เสร็จแล้วเปิดกล้องหน้า สวัสดี เราจะคุยเรื่องอะไรเราก็พูดไปเลย แล้วก็ใส่ แล้วก็กลับกล้องหลังไปให้เห็นภาพที่เราอยากจะนำเสนอ แล้วก็กลับกล้องมากล้องหน้าให้เห็นรูปเราอีกทั้งต้นและ คลิปจบให้มีหน้าเรานะ เนี่ยพอเราจับจุดได้เนี่ย มันจะบอกว่า ฉลาดเกินเธอ เออ ฉลาดเหนือเมฆ AI ไม่ชอบนะจะบอกให้เนาะ AI ชอบเออเออเห็นบ่ ครีเอเตอร์ก็เลยทำตัวเออกันเต็มบ้านเต็มเมือง ฉลาดเกินก็ไม่ได้ จะมาคุยการเมืองก็ไม่ได้ เออ จะมาสอนกันก็ไม่ได้นะคุณ สอนกันก็บ่ได้ บ่ให้เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เห็นครีเอเตอร์มีผู้ติดตามเยอะเขาลำบากนะ คุณจะหาคนติดตามได้ เปิดช่องเพื่อจะมีคนครบคนติดตาม1,000คนนะ ก็ไม่ใช่ง่ายนะ คุณคิดจะทำเพจเห็นคนอื่นก็ทำเพจคิดว่ามันง่าย ถือกล้องไปถ่ายต้นหญ้าถ่ายท้องฟ้าง่ายง่ายง่ายอะไรก็ง่ายหมดนะ ลองทำสินะหนึ่งคุณไม่มีปฏิสัมพันธ์สังคม โลกโซเชียลมันก็ไม่ให้ค่ะ ลงแต่รูปแต่ไม่ไปดูช่องคนอื่น ไม่ไปคอมเมนต์เพื่อน ไม่ไปตอบคอมเมนต์เพื่อน มันมีเครื่องมือให้หลายอย่างใช้ไม่ครบก็บ่ได้ เพราะฉะนั้นคนจะเป็นครีเอเตอร์ต้องไหวพริบแล้วก็เป็นบ้าด้วยค่ะนะ ฉะนั้นแล้วคนเห็นคนที่เขาทำคลิปกันน่ะบ่แม่นง่ายๆเด้อ จะทำคลิปลงคลิปสั้นคลิปยาว โอ้ยครีเอเตอร์ผีบ้าดูสิมันถ่ายส่ายกล้องไปหันส่ายกล้องไปนี่ เอ้ยอีเฒ่าบักเฒ่าเอ้ยวัยรุ่นพุ่นน่ะมันไม่ได้ง่ายๆนะจะบอกให้ ลงแล้วมันจะผ่านไหม AI จะให้ผ่านไหมเออ ลงแล้วคนที่ดูเขาจะชอบไหม เขาจะมาชมเราซ้ำไหมพุ่นน่ะเออ มันมีหลายอย่างใดเนาะเพราะฉะนั้นแล้วใครได้ดูคลิปของพิสุทาจีไลฟ์สดอยู่นี้ ทางช่องสีแดงและช่องสีฟ้านะ ต้องเห็นความสำคัญของครีเอเตอร์ทั่วบ้านทั่วเมือง เพราะเฒ่าไม่เฒ่าที่เขาเล่นนะหนึ่งเขามีความสม่ำเสมอ ไม่พออยู่ในกฎในระเบียบในวินัยของช่องสีฟ้าที่มันให้ทำหนึ่งไม่ให้แชร์เกินสองไม่ให้โพสต์ภาพนิ่งเกิน สตอรี่ก็ดูแบบตามระเบียบพัก ดูเสร็จแป๊บหนึ่งต้องรีบออกมา กดถูกใจกดหัวใจ อย่ากดถี่เกินอ๋อหนึ่งคลิปหนึ่งอันแล้วก็ดูให้จบ มันคิดเลยนะ ถ้าเธอไปเปิดช่องสตอรี่ไว้บางคนบอกไม่เห็นยากเลยยาย นี่ไงจะมาสอนเพนนะไปเปิดสตอรี่เพราะตอนนี้สตอรี่มันสร้างรายได้นะคุณ พี่ซาจีเกือบได้แล้วนะเออเนี่ย เวลาเราจะได้รายได้จะได้อะไรเนี่ย มันจะมีอะไรแปลกๆ มันเตะตัดขาเบิด เออ แล้วบางคนบอกสมน้ำหน้าแน่เฮ็ด สุดท้ายก็ลบมาที่ศูนย์คือเก่า ไม่ศูนย์ค่ะ ไม่ศูนย์ เพราะ Instagram ยังเล่นได้อยู่ Instagram ยังเล่นได้อยู่นะจ๊ะ คุณสามารถสร้างรายได้ใน Instagram ได้ คุณสามารถสร้างรายได้ในช่องสีแดงได้ ช่องสีฟ้า เปิดเพจจ้ะ เปิดเพจค่ะ เพจนับหนึ่งใหม่เลย เพราะในเพจนี้เพื่อนสมัยเรียนไม่รู้จักหรอกว่ามี เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างช่องในเพจชื่อที่จำง่ายและโดดเด่นจ้ะ เออเนาะ อันนี้เราก็เริ่มทำของเราไปอีกแล้ว ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปอีกแล้ว แต่ไม่ทิ้งนะจ๊ะ แต่ไม่ทิ้งนะจ๊ะ เราก็ยังเฝ้าสังเกตอยู่ว่ามันจะปลดล็อก Facebook หรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นแล้วคำว่าผิดกฎโดยตรงน้อย นอกจากมันจะยัดเยียดความผิดกฎให้ ไปมีปฏิสัมพันธ์เกินก็บ่ได้ สูแปลกประหลาดบ่ล่ะจะว่าเนาะ เออ ปฏิสัมพันธ์ ลิโตนเพื่อน เห็นเพื่อนโพสต์ ก็เข้าไปกดถูกใจคอมเมนต์เพื่อน เออ มีปฏิสัมพันธ์เยอะเกินก็ไม่ได้นะ มันล็อกเลยค่ะ ไม่เชื่อลองสิ เนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว พอดีพอดีนะคะ พอดีพอดี ใครที่เข้ามารับชมไทบ้านบันเทิงโชว์ บางวันเลาะ บางวันไม่เลาะ ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน วันนี้ยังไม่ไปถ่ายคลิปทุ่งไร่ทุ่งนาคุณ ไทบ้านบันเทิงโชว์ หรือว่าพี่สุธาจี ยังจะไลฟ์สดให้เห็นหน้าใหญ่ๆ ให้ AI มันเห็นให้มันตรวจจับเสียงแล้วก็หนังหน้าไปก่อนนะ สักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ก่อน ค่อยไปลงภาพวิว มันเป็นการยืนยันตัวตนค่ะ ถ้าใครที่มีเคสที่โดนปิดกั้นการมองเห็นต้องไลฟ์สดนะคะ ใครบอกว่าไลฟ์สดไม่สำคัญ สำคัญค่ะ บางคนบอกพิชิต 60,000 นาทีไม่ต้องไลฟ์สด ฟลุกค่ะ มันเป็นเคสตั้งแต่ 2023 ตั้งแต่เริ่มดึงคนเข้ามาเล่น Facebook เพราะไปแย่งลูกค้าจากแพลตฟอร์มสีแดงและต๊อกแตกมา มาไว้ในสีฟ้า เลยยัดเยียดความสำเร็จ เออ ไม่ต้องไลฟ์สดก็ประสบความสำเร็จ พอได้เครื่องมือมาแล้วทำไม่เป็นก็โดนยึดกลับนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมไทบ้านบันเทิงโชว์ บางวันเลาะ บางวันไม่เลาะ สัปดาห์นี้ลาเพื่อนๆไปแล้ว ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีสุขเนาะ ใครที่โดนน้ำท่วมอยู่ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะ น้ำท่วมแล้วก็เนี่ยงานบุญข้าวสากวันที่ 17 แล้วก็เดี๋ยวแซนโดนตาอีก ฝนใหญ่สิมา 22 คลอง 14 ทุกปีจ้ะ ฝนใหญ่มาช่วงงานแซนโดนตาบุญข้าวสากโกนขแมรนะ ทุกปีเลย ฝนตกใหญ่ เพราะฉะนั้นอีสานตอนล่างพร้อมรับน้ำ 100% เพราะทุ่งไร่ทุ่งนาน้ำจะแห้งหมดแล้ว ต้นข้าวจะตายแล้วค่ะนะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กันและกันนะ คือใครชมพี่ซาจีอยู่จังหวัดไหน อีสานตอนล่างพร้อมรับน้ำ 100% นะคะ หย่อมความกดอากาศมันจะมาเนาะ ยังไงก็อยู่ดีมีแรง อยู่แดงมีฮีเด้อ ผู้ใดชมไทบ้านบันเทิงโชว์จึง หวัดไหนคุณสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคุณสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดี